มันน่าจะไม่ถึง8ครับ ปูครับ ปูนานะครับ ครับสวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วนะครับกับ อีสานเรื่อยเปื่อยครับ นี่ก็คือ กระชังบกนะครับที่ผมเคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งที่ เลี้ยงปูนะครับ นี่ครับวันนี้มาอัปเดตให้ดูตอนนี้จะมีอยู่สองกระชังนะครับ ครับ พอดีป้าไม่อยู่ครับป้าให้มาเลี้ยงให้เอาอาหาร ให้ ปูนะครับพอดีกลับต่างจังหวัดหลายวัน ตอนนี้ไม่เห็นปูนะครับปูเข้าไปนอน <laughs> ปูแอบครับปูแอบ นี่นะครับ สำหรับมือใหม่ใครอยากเลี้ยงนะครับ ก็ ลองทำดูได้เลยนะครับ ถ้ายังเลี้ยงไม่เป็นก็ลองศึกษาดูใน YouTube นะครับค่อย ทำไปลองทำดูครับศึกษาดู ว่า มันเลี้ยงง่ายหรือเลี้ยงยากนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น ตัวที่มันโตแล้วนะครับพวกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับเนาะ ปูมันเข้าไปนอนนะครับ มันเข้าไปแอบ มองไม่เห็นครับ นี่ครับจะมีอยู่ในกระบอกนี้อยู่ตัวหนึ่งนะครับ นี่ไม่ทราบว่าจะมองเห็นหรือเปล่า ครับ อยู่ข้างในนี่นะ อยู่ ตรงนี้ก็จะมีพวก ที่เป็น ผักตบชวานะครับเอามาใส่ไว้นะครับเนาะ แล้วก็จะมีพวกกระเบื้องเศษกระเบื้องพวกท่อจะเพื่อไว้ให้ปูมันเข้าไปแอบนี่ครับเข้าไป
อาศัย
อาศัยอยู่ครับ เดี๋ยวเราจะให้อาหารนะครับเนาะ แต่ไม่รู้ว่าปูมันจะออกมาหรือเปล่านะครับ
นี่ครับ ตัวปูตัวหนึ่ง
โอ้ไอ้นี่ก็แอบอยู่ครับมองไม่เห็น <laughs> อยู่ นี่ครับ เห็นหรือเปล่าครับ น่าจะไม่เห็นนะ ไม่รู้ว่ามันในบ่อนี้ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะให้อาหาร อาหารก็จะเป็นพวกอาหารที่เป็นอาหารปลานี่แหละครับ ให้ก็ไม่เยอะหรอกครับ นี่นะครับ ก็จะโปรยๆ อย่างนี้ครับ ให้นะครับ บ่อนี้ก็ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวครับ <laughs> แต่ก็คงจะให้ไม่เยอะหรอกครับเพราะว่า ถ้าให้เยอะเดี๋ยวน้ำจะ เน่านะครับ ก็จะมีที่กระมังอยู่นะครับ กระมังตรงนี้เลี้ยงใส่กระมังนะครับ มองไม่เห็นครับมันอยู่ตรงไหน <laughs> ผมก็จะ ไปโปรยให้เท่านี้แหละครับ ผมไม่รู้ว่ามีกี่ตัวนะครับแต่จะให้ไม่เยอะ ก่อนนะครับ อยู่ตรงไหนเอ่ย นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับผมว่า น่าจะเลี้ยงไม่ยากหรอกครับแต่ ต้องอาศัยการ ดูแลสักนิดนึงนะครับเนาะขยันดู จะได้รู้ว่า เขาอยู่กันยังไงอย่างนี้นะครับ แต่ ก็บ่อนี้ผมเห็นอยู่นี่นะครับอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็จะแอบจะหลบนี่ครับ หนึ่งตัว ออกมาหาอาหารกินแล้วครับ <laughs> เมื่อกี้ให้อาหารไปเนาะ ออกมาครับหนึ่งตัวแล้วอยู่ ในท่อ PVC อันนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ แอบอยู่ตรงนี้ ครับหนึ่งตัว สามตัวแล้วครับสี่ตัวนู้นครับ นี่นะครับตัวที่สี่ แอบเข้าไปแล้วครับ บ่อนี้ ก็น่าจะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่แหละครับ นี่นะครับ กระชังบกที่ ผมเคยรีวิวไปราคาไม่เกิน400ครับแต่ที่แพงก็น่าจะแพงเพราะ ใช้ท่อ PVC นะครับแต่ถ้าคนต้นทุนน้อยก็ใช้นี่ก็ได้นะครับใช้เป็นไม้ ที่มีตะแกรงปิดไว้อย่างนี้ก็คือปูสามารถที่จะไต่ขึ้นมาได้นะครับไต่ออกได้ก็เลยจำเป็นต้องเอาตะแกรงมา วางไว้ข้างบนอย่างนี้นะครับเพื่อกันไม่ให้ออกครับเผื่อมีบางตัวที่สามารถปีนขึ้นมาได้นะครับ ครับ เอาตะแกรงมาปิดไว้ครับ กรงนี้ก็จะอยู่ในร่มนะครับ ก็จะดีอย่างไม่ร้อน น้ำก็จะได้ไม่ร้อนด้วยนะครับ บ่อนี้ ไม่เห็นครับ <laughs> แอบอยู่ตรงไหนไม่รู้ ไม่เห็นนะครับ สงสัยจะเข้าไปแอบ ในท่อนะครับ นี่นะครับ มารีวิวให้ดูคร่าวๆนะครับเนาะ แต่ที่จริงผมมีโปรแกรมที่จะไปถ่ายหลายอย่างอยู่นะครับเลี้ยงหอยก็มีครับพวกเลี้ยงแมงดานะครับแต่ มันเกิดช่วง โควิดเกิดขึ้นมาครับเดินทางไม่ค่อยสะดวกเนาะเราก็ไม่อยากจะ ไปพบปะกับผู้คนมากมาย ก็เลยรอโอกาสก่อนนะครับ รอจังหวะดีๆก่อนขอให้โควิดหายก่อนครับเดี๋ยวไป ก็อย่าลืมนะครับใคร ฝากด้วยนะครับใครที่ยัง ไม่กด ติดตามก็ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลา ที่ผมได้ลงคลิปใหม่ไป คลิปก็จะได้แจ้งเตือนครับว่าผมได้ลงไปแล้วก็จะมี คลิปโผล่ขึ้นมาหน้า YouTube หน้าแรกอย่างนี้นะครับ ทุกคนก็จะได้รู้ว่ามีคลิปมาแล้ว 1 2 3 4แต่ตอนนี้เห็นอยู่4ตัว
เห็นยี่สี่เลยเหรอ
4แต่ตรงนี้ไม่รู้มีอีกตัวหรือเปล่าเพราะเห็นขาอยู่น่าจะเป็น น่าจะหลายตัวนะครับบ่อนี้ <laughs> ตอนนี้ก็เข้าไปแอบมาเลยครับ เข้าไปแอบที่
เอาแช่น้ำไป
ท่อครับท่อ
มีลูกเนี่ย
นี่ครับ
ใช่หรือเปล่า
ไหน
ไม่เห็นอะเมื่อกี้มันแวบผ่านอะ
ไม่มีไม่ มี
มีแล้วมันตัวอะไรอะ
ก็วันนี้นะครับ มา เลี้ยงปู พอดี ภารกิจจำเป็นนะครับเนาะไม่มีใครอยู่บ้านก็เลยต้องมาให้อาหารปูนิดหนึ่งเดี๋ยว ผมก็จะขอจบแล้วนะครับคลิปนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปชมอะไรก็รอติดตามชมนะครับ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ